ตอนนี้เดี๋ยวจะลุงตีโชว์พระที่ร้านที่ เด็ดๆนิดนึงองค์นี้คือหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินวัด
อันนี้ถูกเท่าไหร่บางคลานเนาะ
บางคลาน
วัดบางคลาน
จังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตร
องค์เท่าไหร่ครับองค์นี้
องค์นี้ก็เปิดไว้สัก10,000พอ
10,000 บาท แท้ไหม
แท้
ของแท้ ก็มาดูเอาเองแล้วกันผมดูไม่เป็น <laughs> ท่านดังมากอยู่แล้วเนาะ
ครับ
คงไม่ต้องพูดถึงอานุภาพอะไรรู้กันทั้งประเทศเนาะ ไม่มีคนเล่นพระไม่รู้นะแต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะต้องเรียนรู้หน่อย
ไม่รู้
ท่านศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ
หลวงพ่อเงินมันก็ มีหลายด้านเมตตาก็มี
ตามหานิยม
เยอะแยะเลย
หานิยมนั่นแหละ
เอาเป็นว่าศักดิ์สิทธิ์
เมตตาอยู่ยงคงกระพัน
เมตตาอยู่ยงคงกระพัน ครับ
โอ้สีนี่เราเนี่ย
แล้วขาด
แล้วอีกองค์หนึ่งที่จะแนะนำอันนี้วางไหน นี่อ่ะอีกองค์หนึ่งแนะนำองค์ไหนครับ คุณนาตี
นี่ดีกว่า
อ๋อเป็นของขลังนะ
ของฉัน
เขาเรียกว่า
เขี้ยวหมู
เขี้ยวหมูตัน
เขี้ยวหมูตัน
ถ้าเกิดลูกค้ามาถามว่ามีเขี้ยวหมูกวงไหมครับ
หมูกวงก็มี
<laughs> เยอะเลยใช่ไหม <laughs> เขี้ยวหมูตัน <laughs> ดียังไง
โอ้
กันทุกอย่างกัน
ขอดูหน่อย กันทุกอย่าง
กันปืนกันปืนกัน
ยุงมากัดกันยุงไหม
กันยุงได้ห้ามเลียก็ไม่เป็นไร
กันยุง อ๋อ <laughs> กันเมีย
เลีย
อ๋อเลียหมายถึงว่ากันเมีย เลียไม่เป็นไร
เลียได้เลยลุงรับประกัน
กันเลียไม่เข้า
เลียไม่เข้าเลย
ถ้ายุงเลียไม่เป็นไร ถ้ามันไม่กัด ถ้ามันไม่จิ้ม
คนนี่แหละ ท้าให้คนเลียเลย
คำนะครับนิดหนึ่งอันนี้กี่บาทครับ
อันนี้ก็หลักพัน
หลักพัน
หลักประมาณ 5,000
ประมาณ 5,000 ปกติคนที่เขาชอบอย่างนี้เขาจะเป็น คนที่ไหน
มันทั่วไปครับ
ทั้งชาวเขาชอบไหม
ชอบอยู่ชาวเขาก็ชอบ
ชอบ
คนเมืองเราก็ชอบ
คนเมืองก็ชอบแล้วคนต่างถิ่นต่างจังหวัดชอบไหม
ชอบอยู่
พวกนักรบทหารเขามีติดตัวไหม
มี
กันสัตว์อาวุธได้
ได้
อ๋อ
เขายังเอาลองล็อก
ฮะ
เขายังเอาลองมัดคอ ไก่คออะไรยิงไม่ออก
อ๋อ ครับผมมีเข็มไหมเดี๋ยวผมลองหน่อยลองกับคนแนะนำ <laughs> เอาเข็มพอไม่ต้องใหญ่มาก
นี่ ถ้าลุงถือนะลุงให้เลียเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อ เลียแต่ห้ามกัด
ทำการเลี้ยงให้
<laughs> สมควรแก่เวลาเบอร์โทรคุณนาตีเบอร์อะไรครับ
081
ครับ
386
ครับผม
1601
ครับ
จับนะ
ที่ตลาดพระตรงข้ามเทศบาลสันมหาพล
ครับ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นทางที่จะเลี้ยวขวาเข้าเขื่อนแม่งัด
ใช่ใช่
และถ้าตรงไปไปเชียงดาว
เชียงดาว
เชียงดาว
ถ้าจะไปฝางไปอะไรเลยมาหน่อย
ตรงไปอีก
ตรงไปอีกอ๋อฝางตรงอีกแต่ถ้าเกิดว่าจะไปอะไรนะไปให้เลยขึ้นมาหน่อย
ไป
อย่าเพิ่งเลี้ยวเลยมาหน่อยเลยมาสักกี่กิโลครับ
จากไหนมา
จากสามแยกแม่มาลัย
ประมาณ3 โล
พอถึงสามแยกแม่มาลัยถ้าเลี้ยวซ้ายจะไป
ไป
อย่าเพิ่งเลี้ยวตรงมาก่อนเปิดทุกวันเลยป่ะ
ประมาณ
ลงมาก่อน3 กิโล
ทุกวันครับ
ตรงมาก่อน3 กิโล
ประมาณ3 โล
ทุกวัน
ครับผมเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ครับผม ก็ใครอยากมาไม่เจอก็ลองโทรถามหยุดกันวันไหน
ครับครับ
<laughs> แล้วจะมาทำไมวันไม่เจอ <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ครับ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  ส่วนมากมาทุกวัน
เปิดทุกวันนะ
ครับ
โอเค สัก9 โมงเนี่ยเจอแน่นอน
เจอแน่
ไม่เกิน5 โมงเย็น
ครับไม่เจอ
แล้วร้านเลี่ยมพระเขาจะมาวันไหนครับ
ร้านเลี่ยมผ้านี่มันมาทุกวันเหมือนกัน นี่นะ
รอรับได้เลยไหม
อันนี้ไม่แน่ใจซึ่งรอแล้วครับ
ไม่แน่ใจ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ